โรคกระดูกพรุนสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ อุ้ยพี่ปลาหลายคนเนี่ยหกล้มนิดหน่อย กระดูกพรุนนิดหน่อย มีปัญหาอะไรพี่ปลาเห็นไหมคะ สิ่งที่อยู่ที่ตัวเราเนี่ยถ้าเราดูแลไม่ดี กระดูกต่างๆ จะมีปัญหาภาวะกระดูกพรุนเลยค่ะ วันนี้พี่ปลารวบรวมในเรื่องของกระดูกพรุนมาให้แล้วนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ โรคกระดูกพรุนโอ้โหพี่ปลาบอกเลยนะคะ osteoporosis หลายคนบอกว่าพี่ปลามันไม่โรคมะเร็งมันไม่ร้ายแรงหรอกค่ะ แต่ก็สร้างความทุกข์ให้แก่คนไข้ไม่น้อยเลยนะคะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจ แต่นอกจากการดูแลสุขภาพให้ดีแล้ว การดูแลความแข็งแรงของกระดูกโดยการเติมสารอาหารที่ดีให้กับกระดูก เพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องไม่มองข้ามเลยนะคะ เพราะโรคกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบที่ส่งผลเสียต่อร่างกายได้อย่างมากมายทำให้กระดูกเปราะแตกได้ง่าย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ วันนี้บอกเลยนะคะว่าพี่ปลานำเรื่องกระดูกพรุนมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ โรคกระดูกพรุนคืออะไร โรคกระดูกพรุนคือโรคที่เกิดจากภาวะที่มีปริมาณแร่ธาตุในกระดูกลดลงค่ะ โดยเฉพาะปริมาณแคลเซียมร่วมกับการเสื่อมตัวของเนื้อเยื่อที่เป็นโครงสร้างภายในกระดูก ทำให้เนื้อมูลกระดูกมีความหนาแน่นลดลง จึงส่งผลให้กระดูกเกิดการเปราะแตกได้ง่าย กระดูกที่พบว่าหักได้บ่อยได้แก่ข้อมือ สะโพก และก็สันหลัง แต่โรคกระดูกพรุนสามารถป้องกันได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พี่ปราเน้นเลยค่ะว่าการออกกำลังกายนี่มีผลมากเลยนะคะ รับแสงแดดอ่อนๆ อย่างเป็นประจำ แล้วก็ไม่สูบบุหรี่ค่ะ โอ้โห การสูบบุหรี่นะคะ มันมีผลกับร่างกายของเรานี่หลายโรคมากเลย เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงไม่สูบนะคะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เราควรจะเริ่มทำตั้งแต่อายุน้อยๆเพื่อส่งผลกับร่างกายของเรานะคะ สาเหตุที่ทำให้กระดูกพรุน กระดูกประกอบไปด้วยโปรตีน คอลลาเจน แคลเซียม โดยมีแคลเซียมและฟอสเฟตเป็นตัวทำให้กระดูกแข็งแรง ทนต่อการดึงรั้งกระดูกจะมีการสลายตัวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่มีการสร้างกระดูกใหม่ โดยการใช้แคลเซียมจากอาหารที่ทานเข้าไปค่ะ พี่ปราณเน้นและย้ำเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ ก็จะเกิดการสลายแคลเซียมในเนื้อกระดูกเก่ามา ในเลือดแล้วก็ถูกขับออกมาทางปัสสาวะแล้วก็อุจจาระนะคะ พี่ปลาคะ แล้วในวัยเด็กเนี่ยเขาจะเป็นยังไงต่างกับวัยสูงอายุไหมคะ ต่างกันค่ะ ในวัยเด็กจะมีการสร้างกระดูกมากกว่าการสลายตัวของกระดูกนะคะ จึงทำให้กระดูกเนี่ยเกิดการเติบโต จนทำให้มวลกระดูกเพิ่มขึ้น จนมีความหนาแน่นมากที่สุด เมื่ออายุประมาณ 30-35 ปี หลังจากนั้นจะเกิดการสลายตัวของกระดูกมากกว่าการสร้าง จึงทำให้กระดูกบางตัวลงเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน จะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว ฮอร์โมนชนิดนี้จะช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยชะลอการสลายตัวของแคลเซียมที่อยู่ภายในกระดูก เมื่อฮอร์โมนชนิดนี้ลดลง จึงทำให้กระดูกบางตัวอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ จนทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุน โรคกระดูกพรุนโดยส่วนใหญ่ เกิดจากภาวะการหมดประจำเดือนในผู้หญิง โดยกระดูกจะเกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงเวลา 10-20 ปี หลังการหมดประจำเดือน ซึ่งช่วงหลังหมดประจำเดือน การเสื่อมการสลายตัวของกระดูกที่เกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้น จะมีการสะสมตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างยาวนาน จนทำให้เกิดการเสียสมดุลระหว่างการสร้างและการสลายตัวของกระดูก โดยพบได้ทั้งชายและหญิงที่มีอายุมากกว่า 35 ปีเลยนะคะ เห็นไหมคะ โรคกระดูกพรุนเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องโรคกระดูกพรุนกัน พี่ปลาบอกแล้วว่าโรคนี้อาจจะอันตรายไม่ถึงชีวิตแต่ทำให้ทุกข์ทรมานมาก ใครที่มีภาวะนี้แล้วจะรู้ว่า โอ้โห การเดินเหินการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันลดลงไปมากเลยค่ะ ไม่อยากเป็นโรคเหล่านี้ ไม่อยากอยู่ในภาวะเจ็บปวด ในวัยที่สูงอายุเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ เชื่อพี่ปลาค่ะ โรคกระดูกพรุนที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆ โรคกระดูกพรุนสามารถเกิดขึ้นได้จากภาวะอื่นๆได้ด้วยนะคะ เรียกว่ากระดูกพรุนชนิดทุติยภูมิ โดยเกิดจากต่อมพาราไทรอยด์ทำงานมากเกินไป นอกจากนี้ยังเกิดจากโรคเบาหวาน โรคปวดข้อรูมาตอยด์ โรคตับเรื้อรัง น้ำหนักน้อย ภาวะขาดสารอาหาร ภาวะการขาดแคลเซียม มะเร็งเต้านม มะเร็งเม็ดเลือดขาว ต่อมน้ำเหลือง การใช้ยาสเตียรอยด์ รวมถึงการใช้ฮอร์โมนไทรอยด์ทดแทนในปริมาณที่มากเกินไป และการขาดการเคลื่อนไหวร่างกายนานๆ เช่น ผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา การสูบบุหรี่ก็ทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงค่ะ รวมถึงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้น นอกจากนี้ยังพบอีกว่าโรคกระดูกพรุนมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอีกด้วย อาการของโรคกระดูกพรุน โรคกระดูกพรุนโดยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการแสดงออกมา จนกว่าจะเกิดภาวะกระดูกหัก ก็จะเกิดอาการเจ็บปวด รวมถึงความผิดปกติของโครงสร้างกระดูก เช่น มีการปวดสะโพก ปวดข้อมือ ปวดหลัง อันเกิดจากการแตกหักของกระดูกสะโพกค่ะ โอ้ยนอกจากนี้นะคะ กระดูกข้อมือ กระดูกสันหลัง อาจมีส่วนสูงลดลงจากเดิม เนื่องจากการหักหรือการยุบตัวของกระดูกสันหลังก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเรามีอาการเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่ปลาถึงเน้นและย้ำเลยค่ะ ให้รีบไปตรวจไปรักษานะคะ การแยกโรค เมื่อมีอาการปวดกระดูกที่เกิดจากกระดูกหัก นอกจากกระดูกพรุนที่เกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ จะมีการคำนึงถึงสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้กระดูกพรุนก่อนวัยด้วย เช่น โรคไทรอยด์ โรคพาราไทรอยด์ โรคปวดข้อรูมาตอยด์ โรคคุชชิ่ง อันเกิดจากภาวะต่อมหมวกไตทำงานมากเกินไป โรคมะเร็งที่แพร่กระจายไปที่กระดูก การใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่นยาสเตียรอยด์ ยาชุด ยาลูกกลอนเป็นต้น ตอนนี้เรามาดูถึงการดูแลตัวเองเลยค่ะ โอ้โห ถ้าเป็นโรคกระดูกพรุนหรือการดูแลตัวเองไม่ให้เป็นเนี่ยทำไงคะพี่ปลาสำคัญมากๆเลยค่ะ ข้อที่1 ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงสูง ในการเป็นโรคกระดูกพรุน รวมถึงหญิงวัยหมดประจำเดือน ผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานาน ผู้ที่มีโรคเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ง่าย ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองโรคกระดูกพรุนค่ะ ข้อที่ 2 ผู้ตรวจพบว่าเป็นโรคกระดูกพรุนสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มนี้จะต้องระมัดระวังในการเคลื่อนไหวไม่ให้เกิดการหกล้มหรืออุบัติเหตุ เพราะจะทำให้กระดูกหัก ควรจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้ปลอดภัย มีแสงสว่างตรงบันไดขึ้นลงบริเวณห้องน้ำนะคะ พื้นต่างระดับมีราวเกาะยึดเป็นต้น ข้อที่ 3 ผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนรุนแรงหรือมีภาวะแทรกซ้อน ควรรักษากับแพทย์และกินยาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญต้องไปตรวจสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ค่ะ พี่ปรางอยากจะย้ำและเน้นนะคะ อย่างไรก็ตามการรับประทานอาหารที่สำคัญและจำเป็นกับร่างกายและมีประโยชน์ เช่น การรับประทานนม การรับประทานอาหารเพิ่มแคลเซียมต่างๆนะคะ อันนี้ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าร่างกายได้รับสารที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับร่างกายนะคะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ วิธีรักษาโรคกระดูกพรุน ข้อที่ 1 ผู้ป่วยที่มีกระดูกพรุนโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน แพทย์จะให้ทานแคลเซียมนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็ให้ทานประมาณวันละ2ครั้ง แต่ตอนนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่า อาการของคนไข้อยู่ในระยะใด อาจทานร่วมกับวิตามินดี แล้วก็สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในร่มที่ไม่ค่อยได้รับแสงแดดค่ะ ข้อที่ 2 สำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน แพทย์ก็จะให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทนนะคะ ข้อที่ 3 สำหรับผู้ชายสูงอายุที่มีภาวะอะไรคะ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนร่วมด้วย อาจต้องใช้ฮอร์โมนชนิดนี้เสริม นอกจากนี้ยังอาจให้ยากระตุ้นการดูดซึมแคลเซียม หรือยาลดการสลายกระดูกเพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วยบางราย คราวนี้มาดูในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญก็คือกระดูกหัก อาจทำให้เกิดการพิการเดินไม่ได้ หลังโกงนะคะสำหรับผู้ที่มีกระดูกสะโพกหักจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงหลังการผ่าตัดค่ะ พี่ปลาคะพี่ปลาคะแล้วถึงตอนนี้เราจะป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อย่างไรคะได้ค่ะ เรามีวิธีการป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ และที่สำคัญที่พี่ปรางอยากจะบอกมากๆคือ การที่เราป้องกันโรคเอาไว้มันดีกว่าที่เราจะมารักษานะคะ เพราะฉะนั้นดูแลแล้วก็ป้องกันค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปรางอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของโรคกระดูกพรุนค่ะ วิธีป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ 1. รับประทานแคลเซียมให้เพียงพอ โดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นม เนยแข็ง ปลาเล็กปลาน้อย กุ้งแห้ง เต้าหู้แข็ง ถั่วแดง ผักสีเขียวเข้มและก็งาดำ ข้อที่ 2 ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ การออกกำลังกายที่มีการถ่วงหรือต้านน้ำหนัก เช่น การเดิน การวิ่ง การเต้นแอโรบิก กระโดดเชือก ยกน้ำหนัก จะทำให้กระดูกเพิ่มมากขึ้น กระดูกมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 รับแสงแดดอยู่เสมอ การรับแสงแดดจะทำให้ร่างกายเนี่ยสังเคราะห์วิตามินดี ซึ่งเป็นฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างกระดูก ควรออกไปรับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าหรือตอนเย็น วันละ 10 ถึง 15 นาที สัปดาห์ละ 3 วันนะคะ ในบางรายเนี่ยผู้ป่วยที่ไม่ค่อยได้รับแสงแดดแพทย์ก็อาจจะให้วิตามินดีเสริมค่ะ บอกเลยนะคะ โรคกระดูกพรุน เป็นภัยร้ายที่แฝงตัวอยู่อย่างเงียบๆ มักไม่แสดงอาการจนกว่ากระดูกจะหัก ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายค่อยๆสูญเสียมวลกระดูกไปอย่างช้าๆ และก็ยาวนาน เราสามารถป้องกันได้นะคะ เริ่มมาดูแลตัวเองและป้องกันโรคกระดูกพรุนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ อย่ารอให้อาการเป็นมากนะคะ เพราะถึงตอนนั้นเราจะทุกข์ทรมานมากๆเลย ถึงตอนนี้ละพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish นะคะ เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง Healthy Fish
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ